ค่ะ หวานกรอบอร่อย มาค่ะ ซื้อข้าวโพดไปต้มกันค่ะ ข้าวโพดกำลังออกเลยเต็มเลย อันนี้เมลอน โอ้โหดูข้าวโพด ช่วงนี้ข้าวโพดกำลังออกค่ะ
今ちょっと見てみながら。
車に乗せるのにどうしようかなと思ってな。
ああいういらない箱も
あります。
ご利用できますので、もしよければお使いください。
ありがとうございます。
นี่ค่ะก็ผักทางเย็น
いかがですか。こちらが朝取りです。
ใช่
いかがですか。これがかんかん娘です。朝取りです。今朝取ったのですね。
อ๋อ すごい。これいくら？
1500円です。
かんかんむすめนี่ก็คือเป็นข้าวโพดที่ขึ้นชื่อนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบข้าวโพดออก ค่ะสำหรับกังคังมุสเมะ อันนี้เราสามารถกินแบบดิบได้นะคะ เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะข้าวโพดเราโอ้ยฝนจะตกค่ะ สายพันธุ์กังกังมุสเมะนี่นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่ขึ้นชื่อและอร่อย เราสามารถแบบกินดิบได้เลยนะคะ กินดิบๆได้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต้มข้าวโพดกินกันค่ะ ฤดูนี้เป็นฤดูข้าวโพด โอ้ยฝนจะตกอีกแล้วดูสิ ตายแล้วดูฝน ป้าแป๋วจะใส่เกลือด้วยนะคะ ใส่ประมาณนี้เลยค่ะ บางคนจะใส่น้ำตาลด้วยนะคะ แต่ข้าวโพดเราหวานอยู่แล้วไม่ต้องใส่ค่ะ เราก็เอา เปลือกนี่นะคะ ปิดข้างบนหน่อย นี่ เปลือกข้าวโพดนี่นะคะเขาจะหอมค่ะ นี่ค่ะ ป้าแป๋วต้มประมาณ 25 นาทีนะคะ จากที่น้ำยังไม่ร้อนนะคะ เราก็ใส่น้ำเย็นใส่ข้าวโพดพร้อมลงไป แล้วก็ต้มเหมือนที่ป้าแป๋วทำเมื่อกี้นี้เนาะ ประมาณ 25 นาทีค่ะ ก็โอเคละ ไม่ต้องต้มนานเห็นไหมคะ ข้าวโพด โอ้โห น่ากินไหม โอ้ย ดู พอแล้วค่ะ ข้าวโพดเราหวานอยู่แล้ว ปิดแก๊สเลย น่ากินมากเลย かんかんむすめ นี่ค่ะ หวานกรอบ โอ้ย เสียงนกก็อยู่เป็นเพื่อนป้าแป๋ว นี่ค่ะ หวานกรอบอร่อย มาค่ะ มากินกับป้าแป๋ว เดี๋ยวให้เย็นก่อน ร้อนค่ะ ร้อน ดูฝักนี้ ดูฝักนี้ค่ะ ดูน่ากินไหม นี่ดู มาค่ะ มากินกับป้าแป๋ว ร้อนๆให้เย็นก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปกินกัน เห็นไหมคะ เขาจะมีเม็ดสีขาวด้วย ฝักนี้นะคะ ป้าแป๋วจะมารีวิวกินดิบให้ดูค่ะ เพราะมีหลายคนก็ถามป้าแป๋วมาเหมือนกัน เราจะมาแกะดูข้างในเลยค่ะ อุ้ย นี่ เห็นไหมคะ ข้างใน เดี๋ยวเรามาเริ่มกินไอ้ที่ดิบก่อนนะคะ ให้ วันนี้อากาศร้อนค่ะ ที่ญี่ปุ่นที่บ้านป้าแป๋ววันนี้นะคะ 33 องศาดูเหงื่อ ดูเหงื่อย้อย ตรักิมาส โทษนะคะ นี่ที่ป้าแป๋วกัด หวานกรอบอร่อยค่ะ อร่อยกว่ากินสุกอีกมั้งเนี่ย รสชาติหวานกรอบอ่ะเอาไปทำเป็นน้ำผลไม้ถ้าจะได้นะป้าแป๋วว่า เอาไปทำเป็นน้ำข้าวโพดแบบไม่ใช่ซุปข้าวโพดนะคะ แบบเป็นน้ำข้าวโพดอ่ะ แล้วก็เอามาใส่น้ำแข็งกินถ้าจะอร่อย ป้าแป๋วแช่ตู้เย็นไว้ด้วย ก็เลยรสชาติแบบจะเย็นๆหวานๆแบบอร่อยค่ะ อร่อยมาก อร่อย มากินสุกกัน อันนี้เป็นข้าวโพดนะคะที่ขึ้นชื่อนะคะ ของเมืองยามานาชินะคะ สายพันธุ์นี้ค่ะ かんかんむすめนะคะ ขึ้นชื่อค่ะ ส่วนราคาเขาก็ค่อนข้างจะแอบราคาสูงหน่อยนะคะ แต่อร่อยค่ะ เป็นข้าวโพดสายพันธุ์ประจำเมืองยามานาชิเลยนะคะ หวาน มันจะมาใส่น้ำตาล วิธีต้มข้าวโพดนะคะ ก็มีหลายอย่างเนาะ แล้วแต่คนแบบสูตรใครสูตรมันเนาะ ส่วนข้าวโพดที่นี่นะคะ คือเขาหวานอยู่แล้วป้าแป๋วก็จะเติมเกลือนิดนึงให้มีรสชาติแบบ แบบยังไงเค็มแปร่มนิดนึง แล้วก็ผสมกับความหวานของข้าวโพดนะคะ อร่อย มาค่ะ มากินกับป้าแป๋ว การกินข้าวโพดของแต่ละคนก็มีวิธีกินหลายอย่าง แกะก็ได้นะคะ เอามือแกะ หรือจะเอามีดฝาน เอามีดฝานอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ใครค่ะ ถนัดแบบไหนก็กินแบบนั้นค่ะ <laughs> เรามีความสุขกินแบบไหนก็กินค่ะ กินแบบนั้น หยิบเอาเลยค่ะ จริงๆนะคะป้าแป๋วซื้อมาเยอะค่ะ แต่ป้าแป๋วซื้อมาฝากเพื่อนบ้าน ซื้อมาฝากซาโนะซังแล้วก็เพื่อนบ้านด้วยค่ะ พอเราไปถึงที่แล้ว ได้โอกาสก็เลยซื้อมาเยอะ แล้วก็เอามาแจกเอามาแบ่งปันเพื่อนบ้านค่ะ หวาน <laughs> อากาศร้อนค่ะ เสียงนกกระจิบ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  อยากให้ทุกคนมากินกับป้าแป๋วจังเลย จริงอร่อยจริงๆข้าวต้มของป้าแป๋วที่นี่นะคะป้าแป๋วชอบที่จะต้มแล้วป้าแป๋วไปแช่ตู้เย็น อันนี้จริงๆอ้วนจังชอบจริงๆเขากินแบบต้มร้อนๆไม่ใช่เหรอไม่ค่ะข้าวโพดหวานที่นี่นะคะ เราต้มแล้วเราไปแช่ตู้เย็นไว้ให้เย็นๆหน่อยนะยิ่งหน้าร้อนนะคะ เพราะข้าวโพดนะคะเขาจะออกฤดูช่วงหน้าร้อนค่ะ แบบไปแช่ตู้เย็นเย็นๆแล้วเรามานั่งแบบดูทีวีเพลิน เย็นๆหวานๆหอมๆกลิ่นข้าวโพดใครอยากให้ป้าแป๋วกินข้าวโพดญี่ปุ่นให้ดูก็กินให้ดูเลยนะคะ วันนี้ข้าวโพดขึ้นชื่อเมืองยามานาชิเขาจะออกรสชาติแบบหวานกรอบนะคะ หวานกรอบๆไม่รู้ป้าแป๋วชอบ อร่อยอันดิบก็อร่อยหมดไหมเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ใครกินข้าวโพดได้กี่ฝักกันคะ อย่างมาก2ฝักก็น่าจะโอเนาะ
ขออนุญาตคั่นเวลาโฆษณาสินค้าแป๊บหนึ่งนะคะ
ใครที่อยากกินทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษของป้าแป๋วนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุเรียนกำลังออกเยอะเลยค่ะ ช่วงนี้คือทุเรียนพีคค่ะ ทุเรียนภูเขาไฟสั่งได้นะคะ สั่งได้ค่ะตามเพจเลยนะคะ เดี๋ยวป้าแป๋วจะเอาเพจไว้ในใต้คอมเมนต์นะคะ มีหลายคนถามป้าแป๋วมาว่า ทุเรียนป้าแป๋วออเดอร์หรือยังรับออเดอร์ยังรับแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะสั่งไปชิมเนาะทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษบ้านป้าแป๋วโฆษณาหน่อยนะคะ ขอโทษค่ะกินต่อ
ใช้เวลาเคี้ยวหน่อยนะคะ เพราะแป๋วฟันไม่ค่อยดีแล้ว หาหมอฟันที่ญี่ปุ่น โอ้โห ยาวนาน อาทิตย์หน้าก็ไปอีกแล้วค่ะ ข้างนี้ กินดิบต่อ ได้ยินเสียงกรอบไหมคะ เย็นชื่นใจ <laughs> ก็แป๋วไปแช่เย็นไว้ ฝักดิบ ชอบ มันเย็นชื่นใจ สามฝัก พอแล้วเนาะ นี่นะคะ วันนี้ป้าแป๋วก็มารีวิวข้าวโพดหวานญี่ปุ่นนะคะ สายพันธุ์คังคังมุตสึเมะนะคะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ขึ้นชื่อของเมืองยามานาชิ เมืองที่ป้าแป๋วอยู่นี่แหละค่ะ ค่ะ เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปต่อไปนะคะ หลายคนก็ทักป้าแป๋วมาว่า เมื่อไหร่จะพูดเรื่องโอจังให้ฟังนะคะ มีคนจำได้ว่าป้าแป๋วเคยพูดว่าป้าแป๋วจะคุยจะพูด จะมาเล่าเรื่องโอจังนะคะ มีคนจำได้ ก็คลิปต่อไปนะคะ ป้าแป๋วจะทยอยมาเล่านะคะ เล่าทีละ EP ทีละ EP นะคะ ติดตามนะคะ อยู่เป็นเพื่อนป้าแป๋วนะคะ เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ป้าแป๋วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ